สวัสดีทุกคนครับ อุ้ย เกมเริ่มแล้ว เลเวลหนึ่งนะ อุ๊ย อุ้ยทุกคนโหภาพ สวยมาก อุ้ยตกใจ สวัสดี โอเค ให้เราขายของนะ อุ้ยเพื่อนตกใจ เปิดประตูเหรอ ยกเทียนได้ไหม ยกไว้ได้นะ โอ้ อุ้ย โทษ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 ทีเพื่อน ไม่ได้ตั้งใจ ปึ๊บ ยกของ อ่า ยกของไปขายครับผม หลบไปเพื่อน หลบไปนะ ขายตรงไหนอะเพื่อน โอเค ได้ โอ้ ได้ตั้งสามพันเลยเหรอ เพื่อน เพื่อนประตูมันติดเพื่อน <laughs> เอา เพื่อนประตูมันติดเพื่อนใจเย็นๆ นายดึงติดประตูอยู่เพื่อน โอเคเพื่อนมาแล้ว อุ๊ย เพื่อนเพื่อนโดนอะไรแตกเมื่อกี้ อ๋อ เกมต้องการเงิน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาทครับผม โอเคปะ เราไปหาของกันดีกว่าครับผม ตอนนี้เพื่อนเราเข้าไปหากันในบ้านเลยนะ อุ๊ย อะไรอะ่ะ มัน มันเห็นของแต่ว่ามันเก็บไม่ได้นะ ทำไมกันนะ อึ๊บ ขึ้น ขึ้น ทำไมเก็บไม่ได้นะ อุ้ย อะไรอ่ะ อ่า เจอของนะ ไป อุ้ย สองพันบาทได้เหรอ ต้อง ต้องตั้งใจถือละ ข้างหน้ามีอะไรขวางหรือเปล่านะ อย่ามีนะ เพื่อนเรามาแล้ว โอ้ได้ตังค์กันเต็มเลยครับผม โอ้โห กี่บาทแล้วอะ โห เจ็ดพัน เจ็ดพันหก เอ๊ะ จะว่าไปเรายังไม่เจอผีเลยนะ เกมนี้มีผีหรือเปล่าครับเนี่ย โอ้ ข้างหน้านี่ มืดมากเลยครับผม โอ้เพื่อนขายของกันเหรอ อ๋อเพื่อนขายแล้ว โอเค เพื่อนขายแล้ว วิ่งกลับก่อนนะ ขายได้ไหมเพื่อน อ๋อ คือขายได้เรื่อยๆนะ อุ้ยดีจังเกมนี้ อ๋อ เรามีอยู่เจ็ดพันแล้ว เพื่อนจะเข้าประตูเหรอ อ่า เพื่อนเปิด อ่า งั้นนายเอาเข้าไปแล้วกัน หรือว่า หรือว่าไปตัวเปล่าดีกว่านะ จะเจอผีไหมเนี่ย น่ากลัวมากเลยครับผม อ่ะ มีของด้วย อุ้ยพันหนึ่งเลยเหรอ ค่อยๆถือแล้วกันนะครับผม ผมไม่กล้าทำตกเลยอ่ะ มืดมาก วิ่งเลยดีกว่านะ ฮึบ ห้ามชนประตูนะ โอเคไม่ชนด้วย โอ้ เฮ้ยเพื่อนถืออะไรมาป่ะน่ะ อะไรเจออะไรมาหวัดดี หวัดดี เจอผีมาหรือเปล่า อย่าบอกนะว่ามีผีอ่ะ เห็นนายย่องมาฉันก็ตกใจเหมือนกันนะเนี่ย วิมีของด้วยทุกคน แต่มันอยู่สูงมากเลยอ่ะ นี่อะไรอ่ะ เอ้า ไม่ตั้งใจ เยอะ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  แอบแอบแอบ เพื่อนเราขอโทษเราเผลอไปกด เราไม่รู้ว่ามันกดแล้วมีเสียงแต่ด้วยนะ ทำไมหน้าจอมันมืดๆอ่ะเหมือนจะเจอผีเลยอ่ะ เอา <laughs> เออผีเหรอ เหมือนเพื่อนจะชอบนะครับผมกดไม่เลิกเลย เพื่อนเราควรไปขายของดีไหมอ่ะ เราจะมานั่งกดอย่างนี้ไม่ได้นะ ผมผมเสียวเจอมากเลยอ่ะ โอ้เสียงประตูน่ากลัวมากเลย เอิมเอาไงดีอ่ะอุ้ย น่ากลัว โอเคเจอของด้วย อุ้ยสามพัน ได้อยู่นะทุกคนสามพันเลยนะ นี่ข้างหน้าอะไรขาวๆอ่ะเพื่อนพิมพ์อะไรมา <laughs> เหมือนเพื่อนจะชอบนะ แต่ผมเสียวว่าจะเจอผีกลางทางอ่ะอุ้ยตกใจ โอเคเพื่อนวิ่งเราวิ่ง นายวิ่งฉันวิ่งโอเค เหมือนเขาจะชอบนะครับผมกดไม่เลิกเลยนะ โอเคนายวิ่งเราวิ่ง โอเคขายเลยเพื่อน ขายเลยไหม งั้นเราลองขายดูนะ โอเคเพื่อนขาย อุ๊ย ห้าพันเลยเหรอ เย่ทำเลยนะเพื่อนเราทำเราทำได้ โอเค ครบยังอ่ะ กลับบ้านโอเคกลับบ้านโอ้เพื่อนเรามันทีมเวิร์กจริงๆเลย กลับบ้านยังไงเอ่ย อันนี้เหรอ โอเคกลับบ้าน <laughs> เราวันแล้วทุกคน โอ้เรามันทีมเวิร์กจริงๆเลยนาย เราไม่เจอผีเลยนะตอนนี้หรือว่าเป็น ด่านแรกอะนะว่าไง อะไร โซใช่แล้วไงต่อ <laughs> เอ่ออุ๊ยเอ้ยค้าง เอ๋ เราจะไปไหนอ่ะ กลับมาที่หน้าโหลดนะครับผม อุ้ย special ตอนนี้เพื่อนกำลังช้อปปิ้งครับผม ยังซื้อของไม่เสร็จนะ อ้าว เอาทำไมเราทำไมเราเราแตกอะ ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย จบแบบงงๆนะ <laughs>